เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระราชปฏิพัทธ์ความรักในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่มีต่อแม่เล็ก หรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี หรือแม่เล็ก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า สมเด็จพระบรมราชสวามี ทรงขานพระนามโดยลำลองดังนี้ พระองค์ทรงเป็นอัครมเหสีอีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งปรากฏหลักฐานเด่นชัดว่า ทรงเป็นที่รักสนิทเสน่หา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอาจจะเห็นได้จากพระราชหัตถเลขา เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมื่อเรือพระที่นั่งเริ่มเข้าสู่เขตของยุโรป พระองค์ทรงถ่ายทอดความรักลงในพระราชหัตถเลขานั้น เป็นถ้อยคำที่อ่อนหวานซาบซึ้งจับใจ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันแรกที่จะเข้าไปในเขตยุโรป นับว่าไกลคนละทวีป มีใจนึกถึงแม่เล็กมากยิ่งกว่าทุกวัน ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เสด็จถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว จึงทรงสั่งทำกำไลพระราชทาน และทรงบอกถึงพระราชประสงค์ในพระราชฤทัยของพระองค์ไว้อย่างซาบซึ้ง โดยมีใจความว่า ตกลงกันว่าจะทำกำไลให้แม่เล็ก ใส่ได้ทั้งใส่เสื้อและไม่ได้ใส่ สวัสดว่าแฟชั่นใหม่ในปารีสมี ยังให้เขาเรียนอยู่ ถ้าทำแล้วเมื่อใดจะส่งเข้าไป ขอให้แม่เล็กใส่ให้เสมอ ต่างว่าฉันอยู่ด้วย หรืออย่างเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ช่างเขียนภาพชาวอิตาลี เขียนพระบรมสาทิสลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้น รัชกาลที่ห้า ได้ทรงบรรยายถึงความในพระราชฤทัยของพระองค์ ต่อพระสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งชวนให้ผู้ฟังได้รู้สึกอิ่มเอมใจ โดยมีข้อความตอนหนึ่งว่า แต่ของแม่เล็กนั้น ฉันรักเสียเต็มที่แล้ว จะขอกกเอาไว้ เอาเข้าไปกับตัวทีเดียว นอกนั้นจะต้องส่งไปภายหลังทั้งสิ้น ซึ่งการที่ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถอย่างสม่ำเสมอ คงมีเสียงกังขาถึงเรื่องนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น จึงได้ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเรื่องนี้ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า การที่ฉันเขียนหนังสือนี้ดูเป็นที่เบื่อหน่ายของคนอื่นเต็มที แต่ช่างเป็นไร ฉันหลงเมียไม่ใช่หลงผู้หญิงที่ไหน ซึ่งข้อความท้ายพระราชหัตถเลขาทุกฉบับคงสามารถทำให้ผู้รับเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงหาอาลัยรักของพระองค์ได้เป็นอย่างดี จึงขอยกตัวอย่างข้อความท้ายพระราชหัตถเลขานั้น ความว่าดึกแล้วหมอเขาให้นอน ขอจบกันไว้ที อยากจะบ่นอีกว่าคิดถึงเต็มที ในเวลาไม่สบายฉันนอนคนเดียว ตื่นอยู่หรือตื่นขึ้น ไม่มีใครอยู่เลย รู้สึกเงียบเหงาในเวลานั้นมาก และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงรู้สึกสบายพระองค์ ก็มักจะทรงบ่นถึงแม่เล็กอยู่เสมอ ดังข้อความตอนหนึ่งจากพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ห้าแทบทุกฉบับที่มีถึงแม่เล็ก หรือสมเด็จพระนางเจ้าโสภาผ่องศรีนั้น ล้วนแสดงถึงพระราชปฏิพัทธ์ความรักในตัวของแม่เล็กทั้งสิ้น โดยมีข้อความว่า จากผัวที่รักของแม่เล็ก และสุดท้ายนี้ เรื่องราวดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ล้วนแสดงถึงความรักพระราชปฏิพัทธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ทรงมอบให้แก่พระภรรยาเจ้า แม่เล็ก สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ